ถ้าถามผมว่าตอนนี้ทีมเตรียมตัวแค่ไหน แข่งทั้งหมด8ด่าน ผมเตรียมตัวได้เยอะมากพี่2ด่าน
พวกผมใส่สีขาวชนะมาตลอดแต่พอเปลี่ยนมาใส่สีดำปุ๊บแพ้เลย
ต้องไปซ้อมครับ
แล้วก็
ไปซ้อมที่ร้านขายไอติมไม่มีแล้วครับที่ผมที่8เพราะมันมีอยู่แค่8ทีมแล้วผมที่8อีกผมก็คงเลิกแข่งแล้ว
แต่โฟกัสแข่งเนาะ <laughs> พูดแล้วนะ
โฟกัสไอติม ตอนนี้ก็แชมป์ดีวะ
เฮ้ย น่าเลยนะ
ถ้าไม่แชมป์แปลว่าทำไม่ดีนะ
โอเคตอนนี้เราเป็นตัวแทนทีมไทยเนาะงั้นคำถามแรกสุดที่อยากจะถามเลยก็คือว่า หลังจากแข่งจบ NC มาจนถึงตอนนี้เนี่ย เอาถามทั้งคู่แล้วกันว่าคิดว่า กับทีมเนี่ย ความพร้อมของทีมอ่ะ ถ้าเต็มร้อยคิดว่าอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะถึงณตอนนี้แล้วก็ ในความพร้อมที่เท่านั้นน่ะ เตรียมตัวกันมาอย่างไรบ้างแล้วซ้อมกันบ่อยแค่ไหนหรือว่ามีโอกาสซ้อมกับใครยังไงบ้างครับประมาณนั้น
ถ้าถามผมว่าตอนนี้ทีมเตรียมตัวแค่ไหน
อืม
มันมี แข่งทั้งหมด8ด่าน ผมเตรียมตัวกันได้เยอะมากพี่2ด่าน ก็คิดว่าประมาณ 25% ครับเพราะว่า มัน ความพร้อมโดยรวมคือไอ้2ด่านนั้นนะคือผมมองว่า โอเคไม่แพ้ใครแน่นอน
อ่าฮะ
2ด่านที่เตรียมมาคือไม่แพ้ยังไงก็ไม่แพ้ถ้าได้เล่นจะไม่แพ้แน่นอน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ไม่มีทีมซ้อมครับพี่ ในเวลาที่ผมเตรียมอะไรไปเนี่ย
ครับ
ผมแม้ผมจะเตรียมอะไรไปเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ มันไม่เคยได้ลองใช้แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
อ่า
ผมก็เลยยังไม่การันตีว่าไอ้อีก 75% ที่เหลือเนี่ยมันใช้ได้นะ
อือฮึ
คือมันมีเตรียมแต่ ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม เพราะเป็นภาพที่พวกผมคุยกัน5คนเพียงแต่ว่าไม่เคยลองใช้ ผมก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะใช้ได้
อ่าฮะ ก็คือว่าในมองดินคือ
อ่า
25% เนี่ยคือนี่คือตัวเลขที่ตอบสำหรับว่าทุกๆอย่างเลยสำหรับทีมตอนนี้
ใช่ครับพี่
นะ ส่วนอีก 75% ที่แบบไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะแบบถ้าโชคดีหน้างานของเราเรียกว่าเป็นแผนลับเพราะว่าเราไม่เคยซ้อมแล้วมัน work ก็อาจจะโถมขึ้นมาเป็น50 60 70ว่าไปแต่ถ้ามันไม่ work ก็คือ5เท่าเดิม
ครับสำหรับผมเนาะ
ครับ
ผมว่า ถ้าให้ผมให้เปอร์เซ็นต์ผมให้ประมาณ 40% ครับ
อือฮึ
ในเรื่องการซ้อมถามว่าได้ซ้อมไหมเราได้ซ้อมครับแต่การซ้อมในที่นี้มัน เราได้ซ้อมแค่จากต่างประเทศประเทศเดียวอะคืออินโดอะครับและคือ
ครับ
การแข่งขันมันมีตั้งหลายประเทศกลายเป็นว่าผมได้ซ้อมแค่กับอินโดกลายเป็นว่าผมไม่รู้ ในส่วนตัวผมผมไม่เคยไปไงครับผมเลยไม่รู้ว่าต่างประเทศเขาเล่นกันยังไงกลายเป็นว่าผมฟังมาจากคนอื่นต่อแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปเจออะไรตอนเนี้ยแต่ถามว่าพร้อมไหมผมว่าทีมผมพร้อมในระดับหนึ่งครับ
โอเคก็คิดซะว่าประมาณ 40% สำหรับเซต้าเนาะ
ครับ
รู้สึก ตึงเครียดหรือว่าตื่นเต้นหรือว่า กลัวหรือรู้สึกอะไรด้านไหนยังไงบ้างครับ
ถ้าสำหรับตัวผมผม รู้สึก ตึงเครียดนิดหน่อยครับพี่ กลัวจะทำผลงานออกมาได้ไม่ดี
อืม
แต่คือน้องๆในทีมไม่เคยกดดันไม่เคยอะไรครับน้องๆในทีมก็ปล่อยแต่หมายถึงแบบถ้าสำหรับตัวผมเองผมก็อาจจะกดดันตัวเองไปอะไรอย่างนี้
คิดว่า ปีเนี้ย กับเฉพาะตัวเองเลยอะ ทำการบ้านมาเยอะไหม
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีนี้ผมรู้สึกว่าผมทำเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะมากครับพี่ ตั้งแต่ รายละเอียดการเล่น รวมไปถึงด่าน ที่จะเล่นในรอบแรกหรือว่ารอบ best of 3 best of 5เจอทีมอะไร เจอใคร best of one ผมไล่ถามทุกคนในทีม หมดเลยครับพี่ว่า คิดว่าด่านไหนเป็นด่านที่มั่นใจคือตัวผมก็ไม่ได้เอาการตัดสินใจของผมคนเดียวแต่
ครับ
ก็ถามทุกคนว่า อยากเล่นด่านไหนอ่ะ มีคนอยากเล่นด่านนี้เป็นด่านแรก
อือฮึ
ให้อันดับหนึ่ง ด่านนี้กับทีมนี้
อืม
ก็ไล่ขึ้นมาครับพี่8อันดับทุกคนก็จะมี8อันดับของตัวเอง ก็คือ 8ด่านที่มีทั้งหมดก็คือแล้วผมก็เอามาเฉลี่ยว่าโอเคด่านนี้ทุกคนมั่นใจนะก็จะเอาขึ้นมาเป็นระดับต้นๆไล่ลงมาเรื่อยๆมันใช้ในการอ้างอิงสำหรับการ
อ่า ครับ
pick ban map ในกรณีที่เป็น
อืม
best of one หรือ best of 3ผมคิดว่ามันดีตรงที่โอเคเราไม่ได้ตัดสินใจหน้างาน เรามีการคิดมาก่อนแล้ว แล้วทุกคนคุยกันแล้ว
อือฮึ
มันเป็นด่านที่ทุกคนมั่นใจ
ทีมไหนที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะสู้เขาได้แน่ๆกับทีมไหนที่เรารู้สึกว่า น่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษละกันใช้คำนี้
ถ้าผมมองว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ตอนนี้คิดว่าเป็น โซนรัสเซียครับ
อ๋อก็คือตุรกีรัสเซียเนาะ
ครับผมคือผมมองเป็นรัสเซียเพราะว่า อ่ะส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ด่านที่มันเข้ามาใหม่ตั้งแต่ Broken Alley ไปจนถึง Secret Mansion เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับด่านใน
อ่า
CS
อ่าเกมยิงเกมหก
แล้วซึ่ง CS เนี่ย คนรัสเซียมันเก่งครับพี่
อ่า
แล้วมันเล่นกันบ้างในบ้านมันก็เท่ากับว่ามันจะคุ้นชินกับด่านมากกว่า
อือฮึ
เวลาเจอพวกเขาก็ต้องตัดสินใจ pick ban map แบบละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันมีด่านที่เกี่ยวข้องพวกนี้อยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็คนในทีมก็มีภาพจำกับโซนยุโรปที่เป็นด่านพวกนี้ไม่ค่อยดี ยกตัวอย่างเช่น
อืม
Broken Alley ที่ไปโดนอาเซอร์ไบจานมาคือภาพจำของทุกคนตอนนี้กลัวอาเซอร์ไบจานหมดแล้ว
อืม
แต่ว่า พอได้ย้อนดูแข่ง ในแมตช์ที่ตัวเองเล่นนะครับพี่ ก็รู้ว่า ไม่มีอะไรเลย
อ่าฮะ
ที่แปลว่าจริงๆแล้วชนะได้แต่แค่กลัวกันไปเอง
อืม
แค่กลัวเพราะโซนยุโรปกับด่านที่เขาชินแค่นั้น กลัวกันไปเองก็เลยไม่
อ่า
คิดว่าเป็นแบบนั้นครับพี่เพราะว่าผมยอมรับตามตรงว่าปีที่แล้ว เตรียมตัวมาได้ไม่ดีพอทำให้เล่นไม่เหมือนซ้อมครับ
อืมแล้วทีมที่คิดว่าเราสู้ได้แบบแน่
Comeback ครับ
อืมโอเคอินโดหนึ่งทีม
ถ้าพูดตามความเป็นจริงครับผมคิดว่าสู้ได้หมด แต่แค่ ห่วงแค่ตัวพวกเราเองมากกว่า
ครับ
คือจากที่ผมเข้าทีมมาคือ ผมไม่เคยกลัวแพ้ใครเลยเพราะน้องๆทุกคนมีความสามารถมีอะไรเงี้ย ผมเข้ามาเติมเต็มในจุดที่ส่วนที่แบบน้องๆไม่มี แล้วผมเห็นว่าทุกครั้งที่น้องๆแพ้หรือน้องๆแบบผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้พวกเราแพ้ ผมเลยกลัวพวกเรามากกว่าเลยไม่ได้กลัวทีมไหนเลยครับ
อือฮึ คิดว่าจุดแข็งของ Reformatio คืออะไรครับ ในมุมมองของพวกเราทั้งสองคน
เอาผมมองว่าเป็นกำลังใจครับพี่ อย่างที่รู้ๆกันเนาะตั้งแต่แข่งออฟไลน์แล้ว ทุกครั้งที่เป็นออฟไลน์ ทีมผมพวกผมก็จะลั่นกันตลอดลั่นกันเป็นพิเศษ อยู่ๆ skill ยิงก็จะโดดเด่นขึ้นมา
เรียกว่า มี5ชั้นก็ถึงชั้น5
ประมาณนั้นครับพี่ลั่นทั้งในเกมลั่นทั้งเสียง
อ่า
เนี่ยเราว่าเสียงเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันนะมันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะถ้าฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงเราดังแปลว่า ฝั่งตรงข้ามก็จะ มีความรู้สึกแปลกๆนิดนึง
ใช่
กับเพื่อนได้ยินเสียงเราดัง เพื่อนก็จะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา
อ่าใช่
มันเป็นกำลังใจในอีกแง่หนึ่งครับพี่
อ่า
ผมเลยบอกว่าเรื่องเสียงสำคัญครับ
ครับเจต้าล่ะคิดว่าจุดแข็งของทีมเราปีนี้คืออะไร
ผมว่าความมุ่งมั่นของแต่ละคนครับ เช่นอย่างที่พีทพูดมาตอนแรก
อืม
คือถ้าเทียบกับปีที่แล้วคือพีทไม่ได้เต็มตัวมากขนาดนี้ ผมเลยว่าความมุ่งมั่นในปีนี้
ครับ
สำคัญครับ
ครับผมคิดว่ายังมีตรงไหนที่พวกเรายังแบบว่าสามารถจะปรับปรุงมันอีกได้หรือว่าแบบพัฒนาต่อได้อีกกันบ้าง
เอาผมก่อนแล้วกันครับจากที่ซ้อมมาตั้งแต่ช่วงที่แข่งจบหรือว่าเป็นช่วงก่อนแข่งหรือว่าจะเป็นช่วงแข่ง มีอย่างหนึ่งที่ทีมยังเป็นแบบนั้นอยู่ตลอด ผมมองว่าเป็นเรื่องพื้นฐานการเล่นครับ ระบบเกมเล่น 5v5 แต่ก็ยังมีจังหวะที่ผมยกตัวอย่างมันจะมีช็อตที่แบบ จำนวนคนได้เปรียบ
ครับ
ก็ยังมีไปเสียบ้าง แล้วก็มีจังหวะที่ ยกตัวอย่างเช่น วินนำเยอะๆเนาะพี่แบบเรานำ 4-0 แล้วเรานำ 5-0 แล้วเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้ เพราะว่าเป็นเขาที่ต้องทำเพื่อให้ได้เลขหนึ่ง
อ่า
ไม่ใช่เราต้องทำเพื่อให้ได้เลขหก
อ่าถูก
เขาต้องพยายามแก้เพื่อให้ได้เลขหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วนอกจากยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็ดูเขาแก้
อ่า
แค่นั้น ครับพี่แต่ว่ายังมีเล่นของตัวเองกันอยู่
ก็คือ เวลาเราสอบข้อสอบสอบไม่ผ่านอาจารย์ก็โยนข้อสอบเดิมให้เราทำจนกว่าจะผ่าน แบบนั้น
ครับพี่
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนข้อสอบเพื่อให้เด็กสอบ
ใช่พี่ผมก็โยนไปนั่นแหละจนกว่าเขาจะแก้ได้แล้วผมค่อยแก้เขาอีกทีหนึ่งไม่ก็แก้หน้าเกมเพราะอย่างน้อยเราได้เห็นว่าเขาเล่นยังไง
อ่า
กับการที่เราไปเล่นแล้วเราก็ไม่เห็นว่าเขาจะแก้ยังไง
อ่า
แล้วเราก็เสีย แบบที่มันไม่ควรจะเสียประมาณนั้นพี่
อ่า
มันเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีผลกับเกมนิดหน่อยแต่ก็ พอไประดับโลกผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
อือฮึ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีหนึ่งด้วยครับ
อ่ะของเตต้าบ้างอะว่าคิดว่ามีจุดไหนของทีมที่แบบเล่นมาจนถึง NC ถึงแม้จะเป็นแชมป์แต่รู้สึกว่ายังคงต้องแบบพัฒนาต่อหรือว่าปรับปรุง
ก็จะมีเรื่องที่พีคพูดครับผมเห็นด้วยแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความใจร้อน
ครับ อืม
ไม่ค่อยฟังใครครับแบบว่าต่างคนต่างอยากเล่นอยากมีภาพในหัวอย่างนี้ก็จะเล่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มา work ด้วยกันซะมากกว่าครับ
ครับ อืมโอเคก็สรุปแล้วก็คือจุดแข็งก็คือเรื่องของinner ภายในทีมแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็กำลังใจพวกนี้เนาะแต่ว่าจุดที่คิดว่าต้องพัฒนาต่อก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรียกว่า macro game แล้วกันเพราะว่าอย่างที่เล่าอ่ะก็นั่นแหละใช่เลยแบบบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรแต่กลายเป็นพยายามไปทำแทนแล้วสุดท้ายก็เอาคำก็ไม่ได้ดีอย่างที่ควรเป็นโอเคอ่ะ
อืม
คิดว่า IC ปีนี้เนี่ย เป้าหมายของเราอ่ะ ใช้คำว่าตั้งเป้าไว้ว่า อยู่ที่ตำแหน่งไหนดีกว่าใช้คำนี้เลย
รอบชิงครับ
อือฮึ
ผมมองไปถึงรอบชิงครับ
โอ้ น่าสนใจมากเตต้าล่ะ
ถ้าถามผมก็หวังว่า ผมไม่ได้หวังว่าจะไปรอบไหนแต่ผมอยากให้ ออกมาดีที่สุดเท่าที่แบบพวกผมจะทำได้ครับไม่ได้มองว่าจะไปจบรอบไหนครับ
อืม
แชมป์ดิวะ
ใช่ไหม เฮ้ย
ตอนนี้ก็แชมป์ดิวะ
มากเลยนะ
ถ้าไม่แชมป์แปลว่าทำไม่ดีนะแต่เงี้ย
โอ้ งั้นแชมป์ครับพี่แชมป์แชมป์
เออจะได้ใส่เสื้อ2 วันไงสีเสื้อทีมมีสีอะไรบ้างนะไหนลอง
มันเขาบังคับใส่2 วันอยู่แล้วพี่
สีไม่เหมือนกันสีเดียวกันหรอ
ทำกับข่าวครับ
<laughs> มีเป็นดำกับขาวพี่เสื้อทีม
อ่าสีดำเนี่ย กับสีขาวสีดำเป็นสีหลักใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสีดำเป็นสีหลัก
อ่าโอเค
แต่คนบอกว่าสีขาวสวยกว่า
อาจจะแบบว่ามันอะไรสบายตากว่าหรือแบบเห็นสอง
ทีมงานไอคนออกแบบก็อาจจะน้อยใจนิดนึง
อ่า
ไม่มันมีเรื่องอย่างนี้พี่พวกผมถือเคสว่าใส่สีดำแล้วแพ้ เพราะตอนนั้นที่แข่งกันใส่พวกผมใส่สีขาวชนะมาตลอดแต่พอเปลี่ยนมาใส่สีดำปุ๊บแพ้เลย
อื
อืม
ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นรอบออนไลน์เลย
เออ
อ่าโอเคโอเคอ่ะ งั้นก็ต้องภาวนาให้สีดำคราวนี้นำโชค สีดำนำโชคในวันเสาร์แล้วก็สีขาวจะได้ใส่วันอาทิตย์
มันแก้เคล็ดแล้วพี่สีดำแก้เคล็ดแล้วชนะซิงยีไปแล้ว
ถูกไหม เออจัดไป <laughs> อ่ะมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆที่เอาพูดตรงๆก็ติดตามเราพวกเราไม่ใช่แค่เราสองคนแต่พวกเราทั้ง5คนไม่ว่าจาก ชุดเก่าหรือว่าชุดใหม่มาจนถึงตรงนี้มีอะไรอยากฝากถึงพวกเขากันบ้าง
ผมก็ฝาก ทุกคนตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับปีนี้พวกเราจะทำผลงานให้ออกมาดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนผมการันตีให้เลยครับว่าดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน ไม่มีแล้วครับที่ปงที่8เพราะมันมีอยู่แค่8ทีมถ้าผมที่8อีกผมก็คงเลิกแข่งแล้ว
อุ้ย เอ้ย เอาว่ะ
ครับพี่
ลั่นไปแล้วจัดไป
ไม่มีเหมือนปีที่แล้วแน่นอน
ครับอ่ะเดต้า
ฝากติดตามพวกเราด้วยครับสวัสดีครับ
ครับก็สำหรับผม อยากขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจคอยเชียร์มาตลอดครับแล้วก็จะขอให้ทุกคนฝากติดตามเชียร์เราต่อไปใน PBIC ครับผมจะทำให้เต็มที่
อยากรู้ว่า ไปตุรกีเนี่ย เล็งอะไรไปไหมว่าแบบต้องไป แน่ๆแบบต้องไปหรือว่าต้องไปสัมผัสหรือว่าต้องสักอย่างนึงอารมณ์แบบคนไปตุรกีอ่ะ
ต้องไปซ้อมครับ ไปซ้อม
เฮ้ย
ไม่มีเที่ยวครับพี่งวดนี้ไม่มีเที่ยวแน่นอนในเมื่อเขาจัดเตรียมห้องซ้อมมาให้ไปซ้อมแน่นอนครับ
โอเคโอเค แล้วก็
ไปซ้อมที่ร้านขายไอติมไปซ้อมโดนหลอกไอติม ก่อนเลย
อ๋อไอที่แบบแปลงๆอะนะ ใช่ไหม
ครับพี่ไปโดนหลอกขายไอติมก่อนเลย
โอเค เดี๋ยวรอดูเขาเรียกว่า story นะครับจากทางหน้าของเพจ Refor เนาะว่าจะบอก
อ๋อได้มี vlog ด้วยมี vlog เดี๋ยวมีถ่าย vlog ลงให้ที่หลัง อ่า
โอเคโอเค
ตัวนี้มี vlog
แต่โฟกัสแข่งเนาะ <laughs> พูดแล้วนะ
โฟกัสไอติม
โฟกัสไอติม
โอกาสแข่ง
อ๋อโอเคโอเคโฟกัสแข่ง
โอเคครับก็น่าจะ จบสำหรับทุกคำถามที่คิดว่าน่าจะต้องถามแล้วก็ฝากถามไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับการสัมภาษณ์ตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยในศึก Point Blank International Championship 2025 ที่ตุรกีนะครับยังไงก็ ฝาก ชมฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องๆทีม Reformatio ด้วยในวันเสาร์และอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะครับก็วันเสาร์ก็เสาร์ที่ 22 วันอาทิตย์วันที่ 23 นะครับอย่างน้อยสุดเราบอกแล้วว่าเราจะได้เห็นเสื้อขาวแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ดูไปด้วยกันนะครับ 22 23 ส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจไปให้น้องเขานะครับก็น่าจะจบกันแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ